เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ Horizon Zero Dawn นะครับ เราจะมาต่อกันเลยนะที่รอสบอกว่าให้เรารอจนมืดนะครับ
Still a while to go before dark.
ก็รอจนมืด แล้วเรามาดูว่า
I
มันเกิดปัญหาอะไร
guess I'll get some rest.
ขึ้นกันแน่
Good idea. There'll be no time for sleep tonight.
ไปนอนเอาแรงซะก่อน Rest at the campfire Quick save มืดแล้ว ยังไงอะ มาส่งสัญญาณอะไรก็ไม่รู้ โห เพิ่งสังเกตว่าล้อใส่ผ้าคลุมหมูป่า <laughs> เออ ผม ผมเคยอ่านในเพชรพระอุมา เล็กๆเขาบอกว่า
Opening a gate for an outcast?
สัตว์หมูป่าเป็นสัตว์ป่าที่น่ากลัวมากนะฮะ น่ากลัวเขาบางคนบอกว่า
Some who are shunned reaped honor or disgrace.
น่า ในหนังสือรู้สึกจะบอกว่าน่ากลัวกว่าเสือกว่าอะไรพวกนี้ เพราะว่าสัตว์ทั่วไปคือมันเวลามันสู้อ่ะ มันสู้แล้วมันจะวิ่งหนี
So much for tribal law.
คือทุก คนแค่อยากเอา
I spoke to Lawan, and now we must both keep silent, for we are outside of the embrace.
ตัวรอดไม่ได้กะจะฆ่ามนุษย์ แต่หมูป่ามันจะเป็นสัตว์ที่ถ้ามันสู้มันจะวิ่งใส่แล้ว
These are the true wilds, Aloy,
มันจะขวิด ขวิดแล้วมันก็จะ ขวิดขวิด
with threats unlike any you have ever faced.
ขวิด แบบวิ่งวน รอบๆขวิด ขวิด ขวิด ขวิดอะไรอย่างเงี้ย
That carcass.
มันไม่เหมือนแบบกวางที่ อาจจะขวิดแล้วก็วิ่งไปเลยหนีไป
What sort of beast was that?
เลยอะไรแบบนี้เป็นต้น
Tribe calls it a sawtooth, and it's something new, something angry.
นะ โอ้นี่
Since they first started appearing ten years ago, they have killed many braves.
เกิด อะไรขึ้นบริเวณนี้
<sighs> Yeah.
มัวแต่อธิบายเพชรพระอุมาเลยไม่รู้เลยมันคุยอะไรกัน เอาไม้มา ยี่สิบสอง แล้ว สร้างก่อน คราฟก่อน มีของที่ต้องคราฟ อะไรอะ แอมโม อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค อัปเกรด ปึ๊ก อ่า บวกห้า capacity Resource อัปเกรด บวกสิบ capacity โห ขาดไม้อีกแล้ว ไม้นี่ใช้แบบอย่างเยอะ
Follow the path. It's not far.
That cabin. What happened to it?
A machine, that's one.
What sort of machine does that?
The sort of machine you're hunting now.
Oh, I see.
ซอทูธนะฮะ สัตว์ตัวที่นอนแอ่งแมงอยู่นี่
I'll watch your carcass. I'll harvest the parts.
Watch your surroundings.
ป๊าป๊ามาด้วยไม่เป็นไรอุ่นใจ อ่านั่นเจอแล้วไอตัวขี้ฟ้องงงดิมานี่มานี่ด้วยเข้ามาใกล้ๆมานี่เชือดซะ
Don't have you giving away the hunt.
ตาย
Won't be much farther now.
Why are we the only ones out here tonight? Why can't the tribe's braves hunt this machine?
They did. The kills we passed are theirs. Tomorrow, they will hunt again.
They won't need to. This machine will be my kill.
Or your death, if you're not careful.
นางเอกก็กระตือรือร้นที่จะแบบที่จะได้ล่านะฮะ พอก็บอกถ้าประมาทแกก็ตายนะเว้ยในทำนองนี้ สร้างได้อีกแล้วสร้างได้อีกแล้ว crafting กระเป๋า resource มา เราจะเก็บได้เยอะขึ้นไอ้กระเป๋าสุดท้ายนี่กระเป๋าอะไร Satchel increase the size of your modified satchel modification อ๋อ mod mod เก็บ mod ได้เยอะขึ้น โอ้ยกระเป๋านู่นกระเป๋านี่ก็ต้องมาแยกเนาะทำให้เป็นเป้ใบใหญ่ๆใบเดียวก็ไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนเห็นมีของเก็บปึ๊บ ไม้ ไม้ เข้าใกล้มาแล้ว สิ่งที่ได้เห็นก็คือทำให้คุณจะต้อง อึ้ง
An entire lodge wrecked by sawtooths? How many were there?
อ๋อ ถูกกระท่อม โดนทำลายไปเลย
I didn't bring you here to answer questions, Aloy. I brought you here to deal with that.
ฝีมือของซอทูธอ่ามาแล้ว ใช่ตัวนี้ไหม เหมือนน่าจะทรงประมาณหมาป่าหมาในหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
It's huge.
ตัวใหญ่มากเลย จะฆ่ามันยังไง
That will be for you to decide.
ก็แล้วแต่ เอาเชี่ย
This hunt is yours to make, Aloy.
พ่อสอนดีนี่หว่า
Yours alone. No matter what happens, I will not intervene.
การ ล่าครั้งนี้ต้องเป็นฝีมือของเธอเอง
You understand? You are on your own.
เข้าใจไหม
I should stay out of sight.
จะต้องจัดการเองคน เดียว
I can use the tall grass to approach. Okay.
Okay, let's see. Where can I place my traps?
เอ่อ use Tripster เขาแนะนำให้ use Tripster มา ก็คือ ยิงไปตรงนั้น แล้วก็ยิงมาตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ ไหนลองเขวี้ยงหินมาสิ โห ยิงกระป๋องมันกระป๋องหรือกระแป๋งหรือกระโปง
Follow me.
โอ้ยอยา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 
Let's see what that reveals.
โอ้ย โอ้โห เอ่อ อือหือ ไม่หยุดเลยเว้ย ฮอต แทง เอ่อ คริปสเตอร์ มา
They're hidden.
ได้ครั้งละ โอ้ย ไม่โดนอ่ะ โอ้โห ไม่ได้สังเกตเลือดตัวเองเลย โอ้ ชนะแล้วเหรอ โอ้ Sawtooth Heart ได้ของเยอะดีทีเดียว พ่อก็ภูมิใจในตัวลูกมาก โอ้ ลื้อเป็นลื้อ รถเก๋งเลย
Why did I bring you here?
Not to answer questions.
Aloy.
พ่อมาพา มาที่นี่ทำไมรู้ไหม
Survival requires perfection. It was a test to hone my skills against a dangerous new machine.
พามาฝึก
No. Follow.
อีลอยบอกว่าพ่อพามาฝึกใช่ไหม พ่อบอกเปล่า ให้มาที่นี่ ให้ตามมา
These are Nora hunting lands.
ดูไปนานๆก็สวยเหมือนกันนะ <laughs> There's
They must be protected.
Nora hunting land they must be prepared if you have
If you hadn't destroyed the Sawtooth, how many braves might it have killed or injured tomorrow? The lesson lives within the question, Aloy. For years you've trained to win the Proving, but only for yourself. As a brave, it will be your duty to fight for your tribe.
My tribe? You said I wouldn't need them.
But I never said the tribe wouldn't need you. The strength to stand alone, Aloy, is the strength to make a stand. To serve a purpose greater than yourself.
พ่อก็บอกว่าได้ เข้าเผ่าแล้วก็ต้องทำเพื่อเผ่านะอะไรแบบนี้นางเอกก็แบบ
That is the lesson you must learn and remember it after the Proving
จะให้ทำไป ทำไมมันไม่เคยยอมรับเราเลยอะไรทำนองเนี้ย
and after We're finished here. Follow.
เอาอีกแล้วให้ตามอีกแล้ว เฮ้ยพ่อนะ
Dawn has passed. This will be your last day in the Embrace as an outcast.
วัน สุดท้าย
Use the time to set your mind on the challenges before you.
ของการ เป็นพวก นอกคอกแล้วถ้าผ่านการทดสอบ
When it is time for you to go to Mother's Heart, I'll be waiting for you along the way.
ลูกก็ จะได้เป็น เผ่านอร่า สมาชิกชาวเผ่านอร่า
I understand the final lesson, Rost.
Do you?
But if I'm going to stand for something, it'll have to be something I believe in.
Then I hope you find it, Aloy. I hope you do.
I'll go back to the cabin with you.
I'm not heading there just yet. I have other plans.
Oh, such as?
I'll be waiting for you when it is time.
I'll see you at Mother's Heart then.
You will.
Mother Heart นะครับการทดสอบอยู่ที่ Mother Heart เอาละเราก็จุด save ปิ้งอ้าวมันไม่จุดจุดสิเออเอามันไม่มีไม่มีเอ้างงโอเคมีแล้วไฟล์ save ตกใจว่าทำไมไม่มีไฟล์ save นะครับ
Oh, useful.
เก็บผลหมากรากไม้กันต่อเตรียมตัวจะไปกันไปทำการทดสอบโอ้ใช้ใช้ไอ้ลวดสะดุดนั่นซะหมดเลยเนี่ย Trip Caster มันต้องให้เราไปไหนเนี่ยเอ่อโอ้กลับไปบ้านเลยมั้งเนี่ยใช่นะรู้สึกจะให้กลับไปบ้านเดี๋ยวผมดูก่อนผมอัดมากี่นาทีละสิบนาทีเท่านั้นเองยังได้อยู่ได้อยู่โอ้ออกแวบ
Keep that for later.
เก็บ เก็บ ตอนนี้อยากได้ไม้อีกอะ แต่ถ้าเราใช้ธนูไฟยิงไอ้พวกม้าพวกนี้มันจะเป็นยังไง
Be fascinating if they weren't looking for me.
อุ้ย ระเบิด ตายกันเป็นหมู่คณะ โยนก้อนหินมา ล่อมา ไม่ได้ยินอีกกูอีกไกลเกิน โอเค มานี่ ล่อมาเชือด ขับเขาให้
Safe for a few minutes anyway.
ได้เยอะเลยทีนี้ อ๋อ เฮดช็อตดอกเดียว
I can still get the upper hand.
หนี อุ้ย ระเบิดโดนตัวเองด้วย <laughs> ขอบคุณมาก เฮ้ย ต้นไม้ ยี่สิบเจ็ดแล้วไม้ Quick Save จึง เอ่อ คราฟอะไรเพิ่มได้หรือยังเนาะ อันนี้ Potion Pouch เพิ่มปริมาณ เขาเรียกว่าอะไร ยาที่เก็บ Trap Pouch กับดักนะฮะ ลูกธนู เก็บลูกธนูได้อีก อืม เก็บลูกธนูเราเก็บได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบแล้วเลยทีเดียว บวกทีละสิบเลยเหรอ โอเค สวยงาม แล้วเนี่ย สร้างได้ไหม ได้ด้วย สี่ หก โอเคเลย
<sighs> Machine saw me.
เอาเวน ไม่มัวแต่มัวแต่สร้างของไม่ทันได้ดู อืมฉิวเฉียด เก็บลวด เก็บโลด ยาหมดแล้วด้วย ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่
The scrapes.
พูดถึงดู skill มีไหม มีอีกสามแต้มแล้วเหรอ ว้าว Silent Drop Hunter Reflex Slow Aim During Jump โอ้โห skill เท่ต้องเอา Balance Aim ระหว่างอยู่บนเชือกเอาสิ อ่า เฮ้ย เจ้ากระต่าย ตับ เอ้ย ฆ่าได้ ได้ของด้วย ได้เนื้อ อืม อ๋อ รู้สึกว่าเหมือนกับว่าต้อง ต้องใช้เนื้อในการอัปเกรดอะไรด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
Aloy.
ป้าป๋า
We must speak. So, it's time. Are you ready?
พร้อมหรือยังถึงเวลาแล้ว <laughs> ไม่พร้อม ค่ะ
Actually, not yet. I'll come back in a bit.
อ๋อ ก็คือให้เราไปเก็บนู่นเก็บนี่ได้
I see.
จนกว่า เราจะพร้อมแล้วก็กลับมานะ
I'll wait here then.
เข้าใจละ
Aloy, let us speak.
เอ่อ ผมอยากได้ยาเพิ่มอีกนิดหน่อยกับพวกเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ
Aloy.
ก่อนที่จะกลับมาที่นี่ก็คิดว่าวิดีโอตอนนี้ก็จบเอากันเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วเราจะมาเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าบททดสอบในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเข้าเผ่านอร่ากันในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
We must speak.